มันก็ถอดหมวกกันน็อกเจ้าหมวกกันน็อกอะเก็บใต้เบาะพี่พอมันเปิดเบาะออกมาปุ๊บมันเจอเหมือนกับหัวกะโหลกอันที่มันแบบมันหล่นลงมาอยู่ใต้เบาะมันนะพี่
สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟคนเดิมเพิ่มเติมคือเบอร์ลินนะครับผม และสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำวันเสาร์ทุกๆ สิบแปดนาฬิกาแบบนี้กับเล่าเรื่องผี เป็นอะไรวะเนี่ยวันนี้วันนี้เบิร์นลิ้นตลอดเวลาไม่เข้าใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> ช่างแม่งมันฮะและเล่าเรื่องผีในสัปดาห์นี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่ามีน้องคนหนึ่งนะเขาได้ส่งเมลมานะเขาบอกว่าผมเนี่ยชื่อกายนะฮะมีอยู่ประมาณสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องแรกเนี่ยเห็นขาก็ขนลุกกับเรื่องที่สองก็คือเพื่อนเพิ่งตายมาหาฮะโอ้โหเกริ่นหัวข้อเรื่องมาสักขนาดนี้พี่บอกเลยว่าพี่สนใจมากๆพี่ก็เลยแอดไปหาน้องเลยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเล่าได้หลอนและเขาจะมีประสบการณ์ที่เฮี้ยนแค่ไหนนะครับผมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเราด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม อย่าเสียงดังนะ โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะอ่านแนะนำตัวหน่อยครับผมใครครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับผมกายครับ
อ่าโอเค
อายุยี่สิบสี่ครับผม
อ่าอายุยี่สิบสี่เอ้ยเด็กกว่าเอฟครับปีเดียวเองนี่
อ๋อครับ
อ๋อโอเควันนี้กายจะมาแชร์ประสบการณ์ถึงสองเรื่องด้วยกันเท่าที่พี่อ่านในเมลก็คือจะเป็นเรื่องของเห็นขาก็ขนลุกกับเพื่อนเพิ่งตายมาหาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มาพร้อมไหมฮะ
ครับพร้อมครับ
มาพร้อมแล้วเริ่มเรื่องแรกกันเลยครับผมเชิญฮะ
คือผมอะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระประแดงมาตั้งแต่เกิดเลยครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ยี่สิบสี่ปีเข้ามาแล้วครับมันเป็นย่านที่แบบว่าเมื่อก่อนนะครับมันไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนสมัยเดี๋ยวนี้อะครับ
ครับ
เมื่อก่อนคือทางถนนจะมีถนนใหญ่เส้นเดียวตัดมาก็ถึงแค่ปากซอยยังไม่ถึงในตัวบ้าน
อืม
การที่จะเข้ามาทางบ้านผมนะครับต้องลงจากปากซอยและลงเดินอีกประมาณกิโลครึ่ง
อืม
เมื่อก่อนนะครับพวกรถรับจ้างรถแท็กซี่อย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ค่อยเข้ามาในโซนเกาะกระเพาะหมูอะครับ
ครับ
เพราะว่าอดีตนะครับเมื่อก่อนนานแล้วนะครับพวกคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังประมาณว่าพวกรถแท็กซี่อะครับที่เข้ามาข้างในก็จะเจอแบบพวกปล้นฆ่าชิงทรัพย์อะไรประมาณเนี้ยครับ
ปล้น อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ส่วนใหญ่แท็กซี่ก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้ามาหลังจากสามสี่ทุ่มไปแล้ว
ครับ
ครับแล้วเมื่อก่อนก็คือไปตามท้องถนนอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังไม่มี
ใช่ครับมันยังแบบเป็นห่างเว้นแบบสว่างแล้วก็ห่างไปมืดแล้วก็มาสว่างแล้วก็มืดสว่าง
ครับ
อันนี้เรื่องเหตุเกิดจากประมาณผมอายุประมาณสิบเจ็ดแปดนะครับ
ครับ
ผมไปปาร์ตี้อยู่บ้านเพื่อนนี้ดีกว่าผมไปปาร์ตี้อยู่บ้านเพื่อนด้านนอกโซนกระเพาะดึกประมาณหนึ่งและประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนพวกเพื่อนผมมันก็แบบพอกินปาร์ตี้กันสักพักนึงเริ่มมีอารมณ์เพื่อนก็ประมาณว่าเล่าเรื่องผีกัน
เออ
แต่ก็เลยอยากอยากแบบไปล่าท้าผีผมก็เลยอาสาว่างั้นมาบ้านกูไหมอ่าบ้านผมก็จะอยู่
อ๋อ
ในโซนเกาะกระเพาะหมูเนี่ยครับ
ครับ
ผมก็บอกว่ามาบ้านผมไหมเนี่ยบ้านผมอะมีคนรอบข้างแถวบ้านผมเนี่ยครับเขาจะเล่าให้ฟังว่าจะมีต้นไม้อยู่ต้นนึงจะผูกผ้าสามสีไว้
อา
แล้วพอดึกดึกดื่นๆอย่างเงี้ยครับก็คือแบบคนจะเจอแบบบ่อยคราวนี้เพื่อนผมมันก็ไม่กลัวอยากที่จะมาลองล่าท้าผีดูแถวบ้านผม
อืม ครับ
อ่าครับผมก็ขับเข้ามาจากถนนใหญ่นะครับขับเข้ามาพอถึงปากซอยปุ๊บมันจะเป็นถนนช่องเล็กๆอะครับประมาณสองคนยืนชนกันนะครับ
อา ประมาณช่องมอเตอร์ไซค์ว่างั้น
อาช่องมอเตอร์ไซค์ใช่ๆค่อนข้างแคบแล้วก็เป็นถนนแบบเขาใช้มาเป็นโอ้โฮนานนะพี่เจ็ดสิบแปดสิบปีได้อะครับคือค่อนข้างนานสภาพก็จะเป็นแบบเขียวๆหน่อยอย่างเงี้ยครับพี่อ่าตะไคร่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เละ อื้อฮือ
พอขับมาจากปากซอยเสร็จปุ๊บเข้ามาในซอยอันเนี้ยมันจะเป็นโค้งโค้งรูปตัว L อะพี่
อา
เจออย่างเงี้ยสองโค้ง
ครับ
พอถึงโค้งที่จะหลุดแล้วจะเป็นทางตรงยาวแล้วอันนี้พวกผมขับกันมาผมมามาคันแรกเพื่อนผมตามมาอีกสามคันอัดสามกันมาหมดเลยพอถึงทางเลี้ยวตรงหัวมุมนั้นปุ๊บผมก็ขับเลยมาช้าๆเพราะว่ามันเป็นช่วงหัวโค้งอะครับ
ครับ อืม
แล้วทีนี้ขับผมขับเลยมาคันแรกปุ๊บคันที่สองขับตามมา
อา
เหมือนกับว่าผมได้ยินเสียงแบบเสียงหล่นดังตุ๊บอย่างเงี้ยเลยครับ
ฮะ ระหว่างขับรถเลยอะนะ
ใช่ครับพี่แบบผมหลุดมาพอดีเลยแล้วมันหลบตุบผ่านหลังรถผมไปเลยเพื่อนมันก็แบบยังแบบซ่าๆอยู่เฮ้ยเหี้ยอะไรวะหลังจากนั้นนะครับเพื่อนคันที่สองกับคันที่สามอะครับเขานิ่งไปเลยครับไม่พูดอะพี่แต่นี่จะแบบเฮลเฮลใช่ไหมครับเพราะมากันค่อนข้างเยอะ
เออ อะฮะ
เขานิ่งเลยครับหกคนนะครับนิ่งเลยผมก็แบบไม่อะไรผมก็ขับต่อไปพอถึงข้างหน้าอีกสักประมาณสิบยี่สิบเมตรอะครับ
ๆ อืม
มันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งครับมันจะเป็นต้นมะขามพี่
อืม
คือต้นไม้ต้นเนี้ยเขาก็จะผูกผ้าสามสีไว้
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็ขับไปจอดอยู่หน้าต้นไม้เลยครับ ผมมาคันแรกเพื่อนก็ต้องจอดต่อ
อืม อือฮึ
เสร็จปุ๊บผมก็เล่าให้ฟังว่านี่ไงต้นไม้ต้นเนี้ยที่เขาบอกว่ามีแบบคนเจอผีบ่อยมากเลย
อืม
อยากมาล่าท้าผีอะเอาดิแบบโชว์หน่อยโชว์หน่อยแบบเล้ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่
อา อะฮะ
กวนประสาทมันแบบอ่าแล้วทีนี้เพื่อนผมอะครับที่มากับผมมาอีกสองคนครับที่ตอนมาคันเดียวกับผมนะครับเขาแบบก้มหน้าใส่หลังผมเลยอะครับ
ก้มหน้า
แบบใช่ครับเอาหน้าซุกหลังผมเลยแล้วแบบบีบเอวผมแน่นมากแล้วบอกกายไปไปมึงรีบไปเลยผมก็งงบอกเฮ้ยมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
หือ เออ
เพื่อนข้างหน้ามันก็แบบไม่มองไม่เงยหน้าไม่อะไรเลยครับก้มหน้าแล้วก็บอกเฮ้ยไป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 ก่อนไปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปไป
เออ ๆ ๆ
ผมก็งงว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรกันวะผมก็เลยแบบขับออกมาเลยประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรก็จะถึงบ้านผม
อา
พอถึงบ้านผมเสร็จปุ๊บผมก็ถามว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรกันวะตอนแรกมันก็ยังไม่พูดกันครับมันแบบมาปุ๊บมันก็เงียบๆกันเลยแบบเหมือนช็อกอะพี่
อืม
ผมก็เลยแบบเฮ้ยมึงเป็นอะไรกันวะเฮ้ยเล่าให้ฟังดิสรุปมึงเป็นอะไรกันมันก็บอกว่าตอนแรกอะที่ขับเข้ามาถึงโค้งตัว L ตัวสุดท้ายอะครับพี่
อา
อ่าแล้วมึงได้ยินเสียงของหล่นดังตุบใช่ไหม
เออ
ผมก็บอกเออกูได้ยินกูก็ว่าเป็นลูกมะพร้าวนะเว้ยมันก็บอกว่าตอนแรกกูก็คิดว่าลูกมะพร้าวเลยเว้ยแล้วทีนี้มันหล่นอยู่ตรงหน้ารถเพื่อนผมอะครับแล้วก็ลงสะพานลงลงไปสะพานเลยครับ
เออ คือหล่นมาปุ๊บ แล้วก็กลิ้ง
แต่ว่าในช่วง
กลิ้งลงสะพานไป
ใช่ครับแต่จังหวะที่มันกลิ้งอะครับไฟหน้ารถมันมันสาดเข้าไปอะพี่ใช่ครับมันจะบอกว่ามันเห็นอะเป็นเหมือนกับกะโหลกคนนะพี่
มันสาดไปพอดี อุ๊ย ไอ้เหี้ย กะ กะโหลก กะโหลกแบบไม่ใช่หัว แต่เป็นกะโหลกเลยเหรอ?
ใช่ครับเป็นหัวกะโหลกอะครับไม่มีหน้าไม่มีตาเป็นหัวกะโหลกแบบโบ๋ๆเลยอะพี่
โอ้โฮ ไอ้เหี้ย เออเออเออ
แบบค่อยๆกลิ้งหล่นสะพานไปอะครับ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์
ตอนแรกผมก็แบบพวกมึงตาฝาดแล้วเมากันมาก็ตาฝาดปะเนี่ย
เออ เออตาฝาดแหละ
มันก็บอกว่าพอลูกมะพร้าวหล่นมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่
เออ
ทีนี้ขับออกมาพอจอดผมแกล้งจอดตรงต้นไม้ที่ผมเล่าให้ฟังอะครับตอนแรก
อ่าอ่าอ่า
จอดตรงต้นไม้เสร็จปุ๊บเพื่อนคันสองคันสามอะมันก็คุยกันประมาณว่าเฮ้ยมึงได้กลิ่นอะไรแบบเหม็นเน่าเน่าปะวะเหมือนตัวที่ตายตายอะ
เออเออ
อ่ามันก็บอกว่าเออกูก็ได้กลิ่นแต่มันก็แบบคุยกันอยู่กันอยู่สองคนสามคนนะครับด้านหลัง
ครับ
มันก็บอกว่าประมาณเนี้ยครับบอกว่าเหี้ยกูว่ากูโดนแล้วอะมันก็พูดประมาณว่าเออเหี้ยกูโดนแล้วอะอันนี้ผมพอผมจอดเสร็จปุ๊บผมก็เล่าจังหวะนั้นนะผมบอกว่านี่ไงต้นไม้ต้นนี้ไงที่กูบอกว่าแบบมีคนเจอผีอะ
อ่า
อยากมาล่าท้าผีใช่เหรอเพื่อนคันหลังๆอะครับมันก็หันขึ้นไปมองอะพอหันขึ้นไปปุ๊บไม่เห็นคนนะพี่เห็นขาคนอะยืนอยู่บนกิ่งไม้แบบด้านบนเลยอะพี่
เฮ้ย
แบบบนหัวผมเลยอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับมันเห็นขาปุ๊บใช่ป่ะพี่มองมองขึ้นไปเสร็จปุ๊บกลับไม่มีหัวเว้ยพี่
เฮ้ยคือเห็นแค่แบบขาจนถึงตรงอกอะนะ
ใช่ครับเห็นถึงคอเลยพี่แต่ไม่มีหัว
ไอ้เหี้ยคือเห็นเห็นเป็นตัวไม่ได้เห็นเป็นกระดูกใช่ป่ะเห็นเป็นตัวเหรอ
ไม่ครับเห็นเป็นตัวครับ
อุ้ยเหี้ยน่ากลัว
มันบอกว่าเห็นเป็นตัวเลยพี่
มึงอย่าตะโกนใส่กูดิกูกลัวไอ้สัตว์
<chuckles>
เออเออเออ
พอเห็นถึงคอปุ๊บใช่ปะมันก็แบบก้มหน้ากันหมดเลยพี่แล้วก็แบบบอกให้ผมรีบไปรีบไป
คนหัวลุกอะเออเออ
ใช่ครับทีนี้ผมก็มาถึงบ้านปุ๊บมันก็ไม่พูดไม่จาอะไรกันพี่มันก็แบบเฮ้ยว่าวันนี้กูไม่กลับแล้วว่ะกูนอนบ้านมึงได้ปะวะทั้งหมดรวมใจกันนอนบ้านผมอะพี่
อืม
ปกติมันจะไม่ค่อยนอนไม่ไม่นอนกันเพราะว่าบ้านผมอาจจะอยู่ลึกบ้านพวกมันจะอยู่แบบนอกเกาะกระเพาะหมูอะครับ
อืม
จะค่อนข้างไกลกันมันแต่วันนั้นมันเลือกที่จะไม่กลับบ้านแล้วกูขออยู่บ้านมึงแล้วกันคืนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
ครับผมก็แบบเออได้ได้แต่ทางนี้คือมันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับบ้านก็จะอยู่เลยผมไปอีกประมาณสามสี่โลอะครับ
อืม
อยู่ในโซนเกาะกระเพาะหมูเหมือนกัน
ครับ
เจอแบบนี้ปุ๊บมันก็บอกว่าเฮ้ยกูกลับบ้านก่อนแล้วกันกูว่าวันนี้กูพอแค่นี้แหละกูว่ากูกลับบ้านแล้วผมก็บอกเออเออโชคดีเจอเจอกันเจอกันอะไรเงี้ยครับก็คว้าหมวกกันน็อกแล้วก็ขับออกไปอันนี้มาเล่าให้ผมฟังทีหลังนะครับ
ครับ
พอมันไปบ้านเสร็จปุ๊บมันก็ถอดหมวกกันน็อกเจ้าหมวกกันน็อกก็เก็บใต้เบาะพี่พอมันเปิดเบาะออกมาปุ๊บมันเจอเหมือนกับหัวกะโหลกอันที่มันแบบมันหล่นลงมาอยู่ใต้เบาะมันนะพี่
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ครับเจอแบบนั้นเลยมันก็แบบแม่งทิ้งรถไว้อย่างนั้นเลยพี่แล้วก็ขึ้นบ้านเลยอันนี้มันเล่ามันเล่าให้ฟังอะพี่พอมันอีกวันหนึ่งมันมาเล่าให้ผมฟังผมก็เลยแบบเฮ้ยเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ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 แล้วแล้วเขาทำยังไงอะ
โอ้พี่มันจอดรถไว้หน้าบ้านมันทิ้งรถเลยกุญจงกุญแจเสียบคาไว้เลยพี่
เอาแล้วแล้วตื่นเช้ามาเจอเหมือนเดิมป่ะหรือไง
ครับตื่นเช้ามาพอมันก็ตื่นมาก็เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วพี่
อ่า
คนที่บ้านมันก็แบบด่ามันอะผมจะจอดรถเหี้ยอะไรเสียบกุญแจรถค้างไว้ทำไมมึงกลัวโดนขโมยเหรออะไรอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็คือคนที่บ้านมาก็ไม่เห็นแล้วพี่
เอ้าหัวหาย
ใช่ครับหัวกะโหลกมันหายไปพี่
โอ้ยเหี้ยขนหัวลุกสู้เลยตอนเนี้ยหืม เออเออเออเฮ้ยน่ากลัวว่ะ
เนี่ยเรื่องแรกก็จบประมาณนี้พี่เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจากนั้นพวกผมก็รวมตัวกันไปทำบุญเลย
อืมแล้วปัจจุบันไอ้ไอ้ต้นไม้นั้นยังอยู่ไหม
แบบว่าไปแบบ อยู่ครับ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะมาเรื่องที่สองเลยอันนี้คืออะไรเพื่อนเพิ่งตายมาหามันเกิดจากยังไงฮะ
เรื่องเนี้ยมาต่อจากเรื่องเรื่องที่แล้วอะครับ
ต่อยังไง
คือผมก็อยู่ในเกาะกระเพาะหมูนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ผมอายุสิบเก้าจะยี่สิบแล้วช่วงนั้นก็คือวันนั้นอ่ะผมก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนมาเสร็จแล้วผมกลับมาเช้ากลับมานอนที่บ้าน
ครับ อืม
เสร็จปุ๊บผมก็หลับข้ามวันเลยครับ
อืม
มาตื่นอีกทีก็คือวันวันที่สามวันแรกผมเข้ามานอนบ้านวันที่สองผมหลับทั้งวันเลยวันที่สามผมตื่นมาก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้ว
ครับ ครับ
เพื่อนมันทักแชทมาครับเพื่อนเป็นเพื่อนในกลุ่มอะครับ
อืม
เขาทักแชทกันมาแบบเยอะมากเลยผมก็งงเฮ้ยมีอะไรกันวะแล้วเสร็จแล้วทีนี้ผมก็อ่านไล่อ่านไล่อ่านบอกบอกว่าวันที่สองอ่ะคือวันที่สองอ่ะเพื่อนอ่ะโดนยิงตาย
อืม
แล้วทีนี้ผมก็งงผมแบบเฮ้ยโดนที่ไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยก็ด่าผมมึงจะรู้เรื่องได้ไงมึงหลับข้ามวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วทีนี้พอคุยไปคุยมาคนที่โดนยิงตายพี่สถานที่ยิงอ่ะก็คือเลยปากซอยถนนใหญ่บ้านผมอ่ะไปทางทางเข้าไปในแบบสุดแม่น้ำอะครับ
อืม อา
ห่างกันประมาณสักหกร้อยเจ็ดร้อยเมตร
ครับ
ต่อจากทางใหญ่ไปเลยครับแล้วทีนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนผมอะมันมากับเพื่อนอีกคนนึง
อืม
ซึ่งเขาไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนข้างในกัน
อืม
แล้วทีนี้พอขับออกมาเหมือนกับว่ามันเจอคู่อริอะพี่
อืม
ขับสวนมาอะไรเงี้ยครับด้วยความแบบใช่ครับก็ด่ากันวนด่ากันแล้วก็เกิดปะทะกันซึ่งไอ้ฝั่งนู้นนะครับฝั่งคู่อริเขาก็วนรถกลับมาจอดปาดหน้าเลยครับตอนแรกก็กะจะแบบชกกันธรรมดา
ก็เลยเกิดปะทะ อืม ไม่มีปืน
ใช่ครับเขามาคนเดียวเขาก็ควักปุ๊บเพื่อนผมคนที่ตายอะครับเขาคร่อมรถอยู่เขายิงอัดเลยครับอัดเข้าขั้วหัวใจตายคาที่
อืม อืม
แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็โดนยิงครับแล้วมันก็แกล้งแกล้งตายครับแล้วในฝั่งนั้นเขาก็หนีไป
อา
แล้วทีนี้พอผมรู้ข่าวเสร็จปุ๊บผมก็อาบน้ำแต่งตัวออกไปหาเพื่อนเพื่อจะไปงานศพอะไรอย่างเงี้ยครับคืนแรกไปก็ไม่มีอะไรครับปกติตามเหมือนงานศพทั่วไปคืนแรกผมกลับมาบ้านผมก็กลับมาแล้วก็หลังจากงานศพผมก็ไปแบบไปบ้านเพื่อนไปนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มาอีกทีก็ประมาณสี่ห้าทุ่มบ้านผมเขาจะไม่ล็อกกลอนนะครับเขาจะรู้ว่าผมกลับดึกเขาจะให้ผมออกมาล็อกกลอนอีกทีนึงผมก็ขับเข้ามาในบ้านเสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นมาอาบน้ำกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ผมอยู่กับที่บ้านย่าเขาตะโกนมาครับว่ากายเพื่อนมาหา
หือ
ใช่ครับเขาบอกว่าเนี่ยมีคนอะตะโกนเรียกชื่อผมอยู่หน้าบ้านเพื่อนมึงอะไปดูหน่อยดิมาทำไมบอกดึกดื่นแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อา
ผมก็งงไม่ได้นัดใครไว้นี่หว่าแล้วใครจะมาวะผมก็เดินออกไปตอนแรกอะไม่มีเสียงอะไรเลยพี่
อืม
ผมเอากุญแจบ้านไปด้วยกะจะแบบเออไปดูว่ามีอะไรแล้วก็ปิดล็อกบ้านเลย
อือฮึ
ก็เดินไปพี่เสร็จปุ๊บเหมือนตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นเสียงอีกามันเรียกแบบก้ายก้ายก้ายอะไรอย่างเงี้ยพี่
อา
เสียงแบบไกลๆตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรแบบเอ้ยเหี้ยคงเสียงอีกาแหละพักหนึ่งพี่มันไม่หยุดเลยอะเรียกอยู่งั้นนะพี่กายกายกายเรียกอยู่งั้นนะพี่จนแบบผมแบบเหี้ยเหมือนกับผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าอะไรนะบอกแต่น้ำเสียงอะพี่เหมือนเสียงเพื่อนผมที่ตายไปเลยอะ
อืม อ๋อ
คือผมได้ยินเสียงแบบกายกายกายอยู่งั้นนะพี่แล้วผมก็แบบผมก็เหมือนว่าผมคุยคนเดียวพี่ผมก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนมึงตายแล้วนะเว้ยไปในภพภูมิที่ดีนะเว้ย
อืม อา
ถ้าวันนี้มึงจะมามันก็เข้ามาได้นะเว้ยเพื่อน
เออ มาหาก่อนก่อน
เดี๋ยวกูจุดธูป
ก่อนไป
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
จุดธูปจุดอะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่าเออให้ถ้ามีวิญญาณเพื่อนผมอยู่จริงๆก็ให้เขาเข้ามาที่บ้านผมได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จปุ๊บผมก็จุดธูปอะไรที่ศาลเสร็จปุ๊บผมก็เดินขึ้นบ้านแล้วทีนี้ย่าผมก็บอกว่าอ้าวมึงพาเพื่อนมาด้วยนี่ไม่ให้เพื่อนมึงขึ้นมานั่งอ่ะ
เหี้ย
บ้านผมอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ
เออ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 
ก็ต้องเดินผ่านใต้ถุนบ้านเพื่อจะขึ้นบ้านจะเป็นชั้นบันไดขึ้นมาผมว่าเข้ามาแล้วปิดประตูแล้วย่าผมบอกว่าเมื่อกี้เพื่อนมึงไม่เหรอทำไมไม่พาเพื่อนมึงขึ้นมาผมก็บอกอะไรผมมาคนเดียวย่าบอกจริงด้วยก็เพื่อนมึงอยู่หน้าบ้านมึงอย่ามาหลอกย่าเลย
เออ อืม
ผมบอกไม่มีผมก็เปิดประตูให้ย่าดูย่าเขาแบบก็นิ่งไปบอกโอ้ผีหลอกกูแล้วอะไรเขาพูดตามภาษาคนแก่อะไร
อ่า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 
พอเสร็จปุ๊บ ผมก็เข้ามาแต่นี้ผมเตรียมตัวจะนอนแล้ว
ครับ
ผมก็ปิดไฟนอนปกติครับพอเหมือนกับผมจะจะหลับแล้วอะพี่ผมตาแบบมันเหมือนมันจะหลับไปแล้วอะจะไม่มีสติแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
กึ่งหลับกึ่งตื่นปะ
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นนะพี่ได้ยินเสียงแบบลูกบิดอะพี่ประตูลูกบิดอะมันค่อยๆขันแอะแอะแก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยพี่
เฮียหนังผีปะเนี่ย
จริงพี่ได้ยินอย่างนั้นเลยตอนแรกอะผมก็คิดว่าย่าจะเข้ามาห้องผมทำไมวะ
อ่า
แล้วทีนี้พอมันเหมือนกับหลุดแก๊กพอดีแก๊กสุดท้ายพี่
อืม
ประตูมันก็ค่อยๆเปิดออกแล้วแบบแง้มนิดเดียวอะพี่แล้วก็นิ่งตรงนั้นอะ
อืม
ผมก็แบบอะไรวะปิดประตูไม่สนิทเหรอวะผมก็เข้ามาปิดประตูเสร็จปุ๊บผมก็เข้ามานอนต่อผมก็แบบไม่ได้คิดอะไร
อืม
แต่จังหวะที่ผมทิ้งตัวลงนอนนะพี่พอผมนอนปุ๊กลงไปอะพี่เป็นแบบเป็นเตียงอะพี่
อ่าอ่า
แล้วมันมีแบบข้างๆผมอะมันตุบไปด้วยอะ
โอ้ สองตุ๊บอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่พี่เหมือนแบบสองตุบอะ
อืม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 
ก็นอนไปมันก็ตุบก็มีข้างๆแบบมันแบบทันทีเลยพี่แบบปุกๆอย่างนี้เลยอะ
เหมือน feel เขายังไม่รู้ว่าเขาตายปะ
ก็แบบ ใช่ครับเหมือนเขายังไม่รู้เหมือนคือที่เขาวินิจฉัยก็คือแบบตัดเข้าขั้วหัวใจแล้วก็ทันทีเลยครับ
อืมอ่าแล้วไงต่อ
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บผมก็แบบเอาละจะโดนผีหลอกวะเหี้ยกูเกิดมาเกือบยี่สิบปีไม่เคยเจอผีหลอกเลย
<laughs> อ่าอ่า
จะเจอผีเพื่อนกูหลอกวะเนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็บอกเฮ้ยนัดไม่เล่นนะจะมาอยู่มาอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าอย่ามาหลอกกูนะกูเริ่มจะกลัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็พูดแบบพูดกับคนเดียวอะนะ
อ่า อืมอืมอืม อืม
แล้วเสร็จแล้วผมก็แบบเอนตัวลงจะนอนแล้วเหมือนเดิมเลยพี่
ตุบตุบใช่ป่ะ
step เดิมเลยไอ้ตุ๊บๆแบบมันไม่มีแล้วพี่
อ่าเป็นไง
มีเสียงแบบกลอนอะกลอนประตูอะพี่
อ๋อ
ห้องผมอะปิดแล้วก็เปิดอีก
เฮ้ยใกล้ๆกันนั้นนะนะ
ใช่พี่แบบแกกแล้วก็แอ๊ดมันมันจะแอ๊ดนิดนึงอะพี่มันจะเสียงแบบ
โอ้โหไอ้เอ้ย
ประตูมันขบอะ ก็แบบเอาแล้ว
อืมอืมอืม
ผมก็คิดในใจว่าผมก็แบบช่างแม่งแล้วไอ้เหี้ยกูว่ากูเริ่มขนลุกแล้ว
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบปล่อยเลยผมก็นอนเลยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับพี่ทั้งคืนก็ปกติเช้าตื่นมาปุ๊บผมก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนผมก็บอกประมาณว่าหลังจากกลับไปงานศพอะมันก็เจอเรื่องแปลกๆกันอะไรอย่างเงี้ยพี่
เจออะไร
ก็คือขับรถกลับบ้านอย่างเงี้ยพี่
อืม
ก็จะมีในในซอยบ้านนะครับก็จะมีแบบคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ก็ตะโกนแบบเขาก็คุยกันอะก็ไปจอดซื้อของซื้อน้ำอะไรก่อนเข้าบ้านกันนะพี่
อืม
เขาก็จะทักประมาณว่าแบบพาเพื่อนมาด้วยไม่เลี้ยงน้ำเพื่อนมึงอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทั้งๆที่มันมาคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนผมเป็นคนค่อนข้างกลัวด้วยพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยแบบมีคนทักอย่างงี้ปุ๊บแม่งไม่สนใจแล้วไม่ซื้อหาอะไรแล้วแม่งเข้าบ้านเลย
<laughs> เออเออเออ
แล้วพอมันเข้าบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่พอมันจะนอนเงี้ยก็คือที่บ้านมันก็มีมีคนแบบมาปลุกมัน
อืม
ประมาณว่าเฮ้ยเพื่อนมึงมาเรียกอะอยู่หน้าบ้านอะออกไปดูเพื่อนมึงดิ
อ๋อ เป็น feel แบบว่าเขาเขายังแบบยังยังอยากไปหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ต้องไปหาให้ครบทุกคนในในแก๊งอะนะ
ครับ ประมาณนั้น
แต่ก็ไม่ไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่ก็ถามว่ากลัวไหมก็ก็
ก็คือแบบ ใช่ๆไม่ได้น่ากลัว
ก็ก็กลัวนะเอาจริงถ้าเกิดมาแบบอย่างนั้นอะ
โอ้โฮ พี่ต้องเจอจริง ๆ ผมไม่เคยเจอ ผมเจอเนี่ยแหละ ผมจึ้งไปไม่ถูกเลย
อ่าแล้ว
ช็อตเลยพี่ คือแบบ
เขาบอกว่าประมาณเจ็ดวันแล้วแล้วแล้วเราเจอแค่วันแรกหรือเจอกี่วัน
ผมอะเจอแค่วันแรก แต่เพื่อน ๆ ผม อย่างเงี้ยครับ มันก็ผลัดกันเจอ ผลัดกันเจอ
อืมน่าจะไปหาให้ครบทุกคนนั่นแหละ
อะไรประมาณนั้นน่ะครับ
อืมอ่ะถามโดยส่วนตัวเลยคิดว่าเราเชื่อเรื่องผีคิดว่าผีมีจริงปะ
ใช่ เมื่อก่อนอะผมไม่เชื่อพี่ แต่พอแบบผ่านเรื่องเพื่อนผมมา ผมว่าผมเชื่อนะ
อืม
ว่าแบบโลกหลังความตายอะมีจริง
อืม
แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงั้นนะ
อ่า
ประมาณสัก เจ็ดสิบสามสิบอะไร
อ่ะเจ็ดสิบสามสิบอ่ะเข้าใจได้เอาจริงเรื่องแรกอะน่ากลัวมากเลยนะแต่เรื่องสองอะรู้สึกว่าฟังแล้วมันก็แอบแอบเศร้านิดนึงอะนะ
โอ้ ครับพี่ อา
อืมเข้าใจได้เข้าใจได้อ่ะสองเรื่องเนื้อเนื้อเต็มเต็มไม่มีน้ำน้องกายสนุกมากเลยฟังไปก็ครบรสเลยมาตอนท้ายก็ซึ้งๆอยู่นะอ่ะโอเคขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับน้องกาย
ครับ <chuckles> ครับ ครับ ยินดีครับ
โอเคถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวเราอาจจะได้มาแชร์ประสบการณ์กันอีกนะจ๊ะ
ได้ครับ ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับกาย
ครับ ๆ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะคุณผู้ชมและนี่นะครับก็คือประสบการณ์นะครับที่ผมก็ไม่ได้อ่านต้นเรื่องมานะครับแต่เท่าที่เขาเล่ามาทั้งน่ากลัวทั้งหลอนนะครับแล้วก็ทั้งเศร้าแล้วก็ซึ้งไปในตัวด้วยก็สำหรับใครที่เสียเพื่อนไปนะครับในลักษณะแบบว่าเสียโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วก็เขามาเจออะไรอย่างเงี้ยจริงๆถามว่ามันน่ากลัวไหมจริงมันก็น่ากลัวนะแต่ใจนึงเราก็แบบเชื่อเพื่อนเราแม่งยังไม่รู้ตัวเลยว่าตายอะไรเงี้ยก็ ก็เป็นเศร้าพอสมควรนะครับผมก็ขอให้น้องกายสู้ๆแล้วกันนะครับสำหรับการจากไปของเพื่อนไม่เป็นไรนะโอเคแล้วก็หลายๆคนก็สู้ๆแล้วกันนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ happy นะครับจะบอก happy ไหมใช้คำว่าผมผมชอบ อี พี นี้แล้วกันนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมชอบไม่ชอบลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนประสบการณ์เจออะไรเฮี้ยนๆนะฮะใต้คลิปนี้มีเมลอยู่นะครับผมให้ท่านแจ้งหัวข้อเรื่องเกริ่นเรื่องนะฮะแล้วก็ที่อยู่ติดต่อไม่ว่าจะเป็นอ่า Facebook หรือว่า ไลน์ ก็สามารถทิ้งไว้ได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดวันนี้นะคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยและเกิดท่านรักกันชอบกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้คลิปใหม่ของเราและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าใครอยากแชร์ก็อย่าลืมนะใต้คลิปนี้มีเมลอยู่ก็มาแชร์กันได้นะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย